เป็นซีนเปิดตัวค่ะ เป็นซีนที่ร่วมกับปั้น เพื่อที่จะได้เห็นว่าซีซั่นที่สองนั้นแพทคือ เนสค่ะ
กับเนทอะสนิทกันอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เจอกันหลายปีมากๆอะด้วยด้วยเนื่องจากแบบโควิด ช่วงโควิดจะเป็นช่วงที่เนทมาร้อง cover กับเอม วันนี้ได้กลับมาเล่นซึ่งเล่นบทเป็นเพื่อนสนิทกันด้วย ก็ด้วยความที่แพทกับไปอะในตัวละครเขาต้องสนิทกันมาก แล้วก็ต้องกล้าแซวมันต้องมีความสนิทคุ้นเคยกันมาเป็น สิบ ปี เพราะตัวด้วยตัวละครนะคะทีนี้พอมาเจอกับเนทอะตรงนี้ก็ง่ายขึ้น เพราะว่าเรารู้จักแล้วก็สนิทกันประมาณหนึ่งอยู่แล้ว
วันนี้วันแรก
เปิดกล้องไม่ใช่หรอ
ใช่
เขาให้ถนอมเสียงไว้ เพราะว่าเสียงแหบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมวสุครับ สู้ๆค่ะ
โอเคใครครับผ่านเลยครับ รับสองคนอ่ะสุดท้ายครับสุดท้าย
ไปหาหมอเนาะพบแพทย์บ้าง พบแล้วหมอแล้ว
อ่ะเด็กๆลูกขอนั่งมัดมาก่อน ถนัดนี้หรือกล้องตรงนี้
มาเดินให้ผู้ชายยนโฉมค่ะ มาทำบุญสิคะ
คือมายแต่งตัวเหมือนว่า สิบห้า องศา
ซ้อมวันนี้มาซ้อม ซ้อมให้ชินอากาศเรื่องอะไร
สบายค่ะ สิบแปดองศา นะคะแปดองศา มีลม feel like ลบสอง
โอ้โห โซหมามองเครื่องบินสุดๆ โซบางแก้ว โซโกลเด้นรีทรีเวอร์ โซชิบะมองแอร์บัสสามเจ็ดศูนย์
ก็จะขำอ่ะ
พี่มายชอบแกล้งพี่บอกชอบทำหน้าอะไรใส่ไม่รู้ว่าผมติดขำอยู่แล้ว
อะไรคะอย่ามาปักปักนะคะ
แต่ไม่เป็นไรผมไปอัพวิชามาแล้วมีสมาธิมากขึ้น
ไม่ได้ยินหรอ ฉันพูดถึงเธอดีมาก